สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าเป็น ฤกษ์งามยามดีนะฮะอย่างที่ ได้เกริ่นๆไปทุกครั้งที่เปิดคลิปนี้นะฮะ ก็ยังอยู่กับ MaxmaChamp ครับนะก็บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันคนเดิมตลอดนะฮะก็พอดีว่า MaxmaChamp เนี่ยนะฮะเป็นเสี่ยนะครับ <laughs> จากคลับ STT นะฮะหรือว่าคลับ Short of the Titan นะครับรู้สึกว่าตอนนี้คลับจะแน่นเปี้ยเลยนะฮะแล้วก็มีผู้เล่น หมุนเวียนกันมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทาง STT The Magma Champ แล้วกันนะครับ วันนี้คืออะไรฮะวันนี้มาเปิดคลิปมาเปิดการ์ดตำนานนะครับ ผมสึกไปมือบอลกดซื้อไปแล้วนะฮะ การ์ดตำนานในตำแหน่งกองกลางครับนะครับก็ใช้ MP Cash ใช้ MP ได้สูงสุดถึง 280,000 นะครับแต่รู้สึกว่า MaxmaChamp จะมี 230,000 รวมๆ 240,000 ประมาณนั้นไม่รู้เอามาจากไหน นะครับอาจจะมีเติมบ้างอาจจะมีเก็บกิจกรรมให้ครบบ้างก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะฮะ เห็นมี อย่างพี่มิจี้เนี่ยคำนวณไว้ว่า ถ้าทำกิจกรรมแบบเปรี้ยเลยนะเปรี้ยเลยเนี่ยเดือนนึงเนี่ยก่อนที่ MP จะ reset เนี่ย เหมือนจะต้องเติมเองประมาณ 1,000 นะครับถึงจะได้การ์ด ตำนานนะครับก็รวมมาว่าใช้ได้เต็มที่นั่นแหละก็ 280,000 นั่นแหละฮะ นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับผมไม่ใช่คนที่ เก็บกิจกรรมได้ครบอยู่แล้วนะครับใครที่แบบทำเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยไม่ยากนะฮะไม่ยาก โอเค ก็ซื้อมาแล้วนะครับการ์ดเนี่ยนะฮะ หน้าตาแบบนี้ทุยไม่ใช่ฮะ อันนี้ครับ อันนี้นะฮะ World Legend นะครับผม ขอแคปไว้ก่อนให้เป็นบุญตาบุญตู่ซะหน่อยนะฮะขอบคุณMaxmaChamp ด้วยนะฮะที่ ไว้ใจกันนะครับ คือแชมป์เนี่ยเขาไอ้นี้ผมไว้ตั้งแต่แรกๆแล้วตั้งแต่ที่การเข้ามาใหม่ๆว่าเฮ้ย เดี๋ยวถ้าเกิด จังหวะเงินดีๆแล้วก็แต้ม MP เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมาให้เปิดนะครับ ก็มาตามสัญญานะฮะอันนี้ warm ไปก่อน warm ไปก่อนนะฮะการ์ดแม่งคล้ายๆกันแต่โอกาสได้นักเตะนี้เหี้ยมาก นะฮะ อ่ะ โอเค เข้า shop นะฮะเข้าตลาดซื้อขายนะครับ แล้วก็เข้ามาหน้า item นะฮะ เข้าไปที่การ์ดนะครับ อ่ะเข้ามาแล้วนะครับแม่งไม่มีโอกาสอะไรให้เราได้นับเลยนะ เอาไปนับในใจแล้วกันนะครับ กดที่ดาวค้างไว้ นะฮะ นับ1ถึง7ด้วยกันนะครับอ่ะ กดแล้วนะครับปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7ครับ โอ้ เวียล่าไอ้สัส เฮ้ย คือก่อนหน้าที่จะเปิดเนี่ย โอ้โหไหนดูดิวันนี้ฟ้ามันเปิดใช่ไหม เย็ดแค่ โอ้ยหน้ากูมืดไป โอ้ยแพทริกเวียร่าครับ ท่านผู้ชมฮะ ไอ้เหี้ยของจริงวันนี้ฟ้ามันโปร่งจริง โอ้โห31 วันที่อะไรมึงกูโฆษณาอะไรตอนนี้วะเนี่ยโอ้ อะ โอ้ขอชื่นชมความสำเร็จตัวเองหน่อยฮะ โอ้ไม่คิดว่าจะมานะครับตอนแรกยังคิดว่าไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าเป็นลุงเบิกขึ้นมาละเหงาเลยนะมึงนะ เป็นลุงเบิกเป็นแบบ โรเบิร์ตปิแลสเอ้ยปิแลสอยู่กองหน้าครับเป็นปีก RW นะครับ โอ้โหแพทริกเวียร่าท่านผู้ชมครับ 5,500 ล้านราคาณตอนนี้นะครับ โหถือว่าได้ครึ่งตัวของกุลิตเลยนะเหมือนท่อนล่างท่อนบนเอาสักท่อนหนึ่งอะนะครับ กุลิตแม่งหมื่นล้านนะท่านผู้ชมครับ แต่แพทริกเวียร่าฮะ 5,500 ครับขายจริงน่าจะประมาณ 5,800 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอ้โห ขอบคุณนะ ขอบคุณทั้ง MaxmaChamp ขอบคุณทั้ง โอกาสที่ได้เวียร่ามา คือตอนแรกคุยกันนานมากเลยครับจะเอากองหน้าดีไหมหรือจะเอากองกลางดี หรือจะเอากองหลังดีนะครับพยายามมองหาโอกาสเสี่ยงที่น้อยที่สุดนะครับสุดท้ายมาเลือกกองกลางเพราะว่า เหมือนกับว่านักเตะที่มันน่าจะได้เนี่ย ราคามันจะประมาณแบบ 1,800 2,500 นะครับโดยเฉลี่ยนะฮะแต่ก็มีตัวเจ็บอยู่บ้างอย่างเช่น ลุงเบิร์กนะครับแล้วก็โอคาชาอะไรพวกนี้มันแบบโอคาชานี่ราคามันบั๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าลุงเบิร์กเนี่ย ประมาณ800 ล้าน900 ล้านก็ถือว่าเจ็บหนักพอสมควรนะครับ โอ้แต่ได้เวียร่ามาก็รอดเลยฮะตอนแรกหวังว่าแค่ประมาณแบบพวกเอฟเฟนแบกเหมือนที่พี่โกยได้นะครับผม 2,000 กว่าล้านนะครับ เวียร่าฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหพูดอยู่นานนะ พูดอยู่นาน ขอดู stat นิสัยหน่อยนะรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับแพทริกเวียร่านะครับใครที่คิดจะซื้ออยู่นะฮะกำเงินไว้ประมาณ 5-6 พันล้านเนี่ย แพทริกเวียร่าครับเป็นกองกลางคนหนึ่งที่มากประโยชน์จริงๆนะครับเป็นคนหนึ่งที่รูปร่างดีมากๆนะครับเป็นรูปร่าง perfect สำหรับการเล่น CDM แล้วก็ CM นะครับตัวเขาเองเนี่ยพื้นฐานเป็น CM นะครับแต่เป็น CM ที่ไม่ได้คล่องตัวมากแล้วก็ไม่ได้ผิวหรือเร็วมากเหมือนพวกบ็อกบาร์หรือว่า ตัวอื่นๆนะครับความเก่งของเขาเนี่ยคือรูปร่างที่ใหญ่โตนะฮะสามารถที่จะปะทะจะชนจะเบียดได้หมดนะครับการแย่งบอลเนี่ยถือว่าระดับเทพเลยทีเดียวนะครับผมคือเรื่องของการเข้าปะทะการแย่งบอลเนี่ยผ่านนะครับผ่านมากๆถามว่าถ้าเกิดเทียบกับเวียร่า 06WC นะครับบวก5เนี่ยใครเก่งกว่ากันนะครับมีคนได้ลองแล้วฮะเวียร่า 06WC เนี่ยตัวหนากว่านิดหนึ่งนะครับเวียร่าตำนานจะผอมกว่านิดเดียวนะนิดเดียวนะครับแต่ว่า แต่ว่าความสุดความเก่งการเข้าปะทะหรือทางบอลเนี่ยดูเหมือนตำนานจะดูฉลาดกว่าแล้วก็เก่งกว่านะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเหมือนตำนานจะดีกว่านะฮะถึงแม้ว่ารูปร่างจะ ผอมกว่าเล็กน้อยก็ตามนะครับ นี่ฮะราคาค่อนข้างขึ้นนะฮะราคาขายจริงๆน่าจะอยู่ประมาณ 6,000 นะครับผมก็ถือว่าเป็นการรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ 6,000 ล้านนะครับ ก็ยินดีด้วยสำหรับ MaxmaChamp นะฮะจากคลับ Short of the Titan นะครับ STT นะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงแล้วก็ขอบคุณวีเอล่าที่มาด้วยนะ ฮะโหเห็นอย่างนี้อยากเติมเองเลยนะครับ สมมติถ้าเกิด ถ้าเติมเองเนี่ยนะฮะ แล้วแบบเติมสดซื้อสดเลยเนี่ยก็คือ 4,000 บาทนะครับได้ตำนานมาคนหนึ่ง บางคนอาจจะคิดนะฮะว่าเฮ้ย ทำไม เราต้องซื้อการ์ดแพงขนาดนี้ลองคิดกลับไปดีๆฮะแต่ก่อนที่เราไม่มีขายแบบเนี้ย จะซื้อรายการ์ดทีนึงเนี่ยบวกเงินเกือบหมื่นนะครับคือเงินสดอีกเงินนอกอีกเงินในเกมอีก หรือวีล่าเองเนี่ยเงินนอกเงินในเกมเนี่ยผมว่า 4,000 เนี่ยแล้วถ้าได้ขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มกว่าแต่ก่อนที่ไปนั่งแบบ ต่ำนอกกันนะครับและราคาไม่เสียด้วยนะครับโอเค คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะทาง MaxmaChamp นะครับจากคลับ Short Titan แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันนะครับแล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ เอราวิเอราเลยนะเว้ยเฮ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 ้ย